ผู้สิ้นภพไม่มีเวรให้ใช้ สิ้นภพไม่ใช่เพราะหมดเวร แต่เพราะไม่มีเหตุที่จะต้องเกิดอีกต่อไป ไม่มีการเกิด ก็ไม่มีเวร ไม่มีเวร ก็ไม่มีใครต้องชดใช้ ผู้สิ้นภพไม่ใช่ผู้ที่ใช้กรรมหมด แต่คือผู้ไม่ต่อเหตุของกรรมใหม่อีก กรรมเก่าไม่ตาม เพราะไม่มีผู้ตามให้ทัน กรรมใหม่ไม่เกิด เพราะไม่มีผู้ทำให้เกิด ผมขออธิบายอย่างนี้นะครับ คนทั่วไปเข้าใจว่า ต้องชดใช้กรรมให้หมดถึงจะพ้นวัฏฏะ แต่ในความเป็นจริง ตราบใดที่ยังมีภพกรรมจะไม่หมด เพราะจิตจะยังสร้างเหตุใหม่เสมอ แม้ตั้งใจจะทำดีก็ยังมีผู้กระทำอยู่ ยังมีการต่อภพ ผู้สิ้นภพไม่ใช่เพราะชดใช้ครบ แต่เพราะไม่มีเหตุที่เป็นปัจจัยให้ต้องเกิดอีกแล้ว เขาจึงไม่เกิดอีก จึงไม่มีเวรเหลือให้ใช้ และไม่มีเจ้ากรรมนายเวรใดจะตามเขาทันอีก เพราะเขาไม่กลับมาในที่เดิมอีกแล้ว